สวัสดีครับผมโต Artery นะครับวันนี้เรากลับมากับคลิปอัปเดตสวมใส่นะฮะเรียกว่าช่วงนี้ก็มีเกม Ganado Espada นะที่ผมกำลังจะเตรียมจะไปเล่นนะฮะก็เรียกว่าเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับส่วนคลิป CABAL M หรือว่า stream CABAL M เนี่ยก็อาจจะมีลดลงไปกันบ้างนะครับแล้วก็ในช่วงเดือนนี้ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะไปถึงปลายปีก็จะมีอัปเดตสวมใส่อัปเดตตัวละครเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าหลังจากปีใหม่เนี่ยผมว่าน่าจะลงของแบบเล่นจริงจังเพราะฉะนั้นเรื่องการเปิดของสวมใส่ให้ดูเดี๋ยวอาจจะ ขอไว้คิดดูอีกทีแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวอยากเล่นอย่างเดียวแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดของตัวละครก่อนแล้วกันนะครับ ของที่ใส่ก็จะคล้ายๆเดิมครับก็หูแวมบวก9นะไม่ใช่แวม9แล้วก็ใน10 2ข้างนะครับ หัวเป็นเลท8เหมือนเดิมนะฮะ บูตันชี้48นะครับเป็นชาเมมเบอร์ แล้วก็มอไซค์ ชี้ MM นะครับชี้10 M10 X1 DY 10นะครับแล้วก็มีพวกเอฟเฟกเตอร์นะที่มีท็อปก็จะมีแค่หน้าแดงอันนี้นะครับที่เหลือก็แบบว่าใส่พอได้บัฟถึง8วินะครับ ทั่วๆไปนะฮะ นี่ก็เน้นเป็น Damage Reduce นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น เน้นเป็นตีมอนนะครับก็คือเน้นฟาร์ม อันนี้ก็จะเป็นสร้อยงูคลี10นะครับแล้วก็ข้างใน10อันนี้ก็จะเป็นกำไลเจาะเกาะใน8นะครับ2ใส่2ข้างนะฮะ แล้วนี้ก็เป็นดาบที่เพิ่งเปลี่ยนมานะครับก็จะเป็น Master Mithril นะบวก20พุตตันนะครับคี54ก็ใส่เป็น X2 DY 10 ไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนปีหน้านู่นเลยกว่าจะได้เปลี่ยน EX นะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นเสื้อธรรมดายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับกำลังคิดอยู่ว่า จะไปใส่เป็นมาร์อาเคดีไหมนะเดี๋ยวขอคำนวณตัว แม็กตัวเลทอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นคลับแมนอาชิเดียมนะครับเหมือนเดิม EX2 DY8 นะครับ อันนี้มือก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นมือฟ้าเหมือนกันเหมือนเดิมแต่ว่า ใส่เป็น Max Attack Attack นะครับเป็นบูตตันนะครับ M11 EX2 DY10 นะครับ อันนี้ Attack ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับก็น่าจะปีหน้าแหละกว่าจะได้ใส่ MM แล้วก็ใส่เปลี่ยนพวก EX นะครับ อันนี้ก็ เป็นเท้า M19 นะ EX1 DY8 แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนอันนี้ก่อน อันนี้คือเซตที่แบบทั่วๆไปนะฮะ ก็จะใส่เป็นพวกแหวนใน7อันนี้ใส่ไปก่อนนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นใน8นะครับใน8 2ข้างแล้วก็มีแหวนไว้สลับอันนึงนะครับแบบตอนต่ออะไรอย่างนี้นะก็ประหยัดดีครับ แล้วก็อันนี้ก็อาร์เคเดียม ใช้เป็นผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมอาร์เคเดียมใน10นะครับอันนี้ก็เป็นเข็มขัด18นะครับแล้วก็จะมีทาริส11นะครับ มีขนทอง 18 แล้วก็มีขนดำ 10 อันนี้เดี๋ยวน่าจะต้องซื้อขนเงินมาใช้นะ เพราะว่าถ้าจะเก็บแต้ม merit แต้มอะไรใน war ก็เอาที่มันแบบกันคนได้ดีๆหน่อยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชุด costume นะครับ แอมแล้วก็ attack อันนี้มอไซค์เป็นเจาะคิคิ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันต้องลง war อะไรบ่อยขึ้น อาจจะต้องเปลี่ยนสกุลแล้วก็เปลี่ยนออฟด้านในเอาไปเป็นเจาะ rate ดีกว่านะ ignore resist crit rate น่าจะดีกว่า อันนี้ก็เป็นปีกคี16นะครับ ที่เหลือก็ใช้จีเวลทั่วไปนะจีเวลฟ้าจีอันนี้ก็ทั่วไปนะครับ จะหมดแล้วเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตของสวมใส่ ก็จะมีพวกที่ผมเอาจาก 199 ขึ้นมาเป็น200 นะ อันนี้ก็เรียกว่าเข้าสู่เดือนที่ 3 นะ จากการที่ย้ายมาเล่น CABAL M นะครับ อันนี้ก็ Overlord เพิ่ง 20 นะฮะ อันนี้ผมก็จะดอง point ไว้นะครับ เดี๋ยวจะรอไปอัพอันนี้เวล 3 ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะอัพฝั่งโจมตีให้เสร็จก่อนนะฮะ ปลดค่าพวกนี้ไป แล้วก็เดี๋ยวพยายามเร่งเลเวลปีกตอนนี้ก็ได้เวล68 แล้วนะครับ เดี๋ยวอีกนิดนึง เดี๋ยวมันก็น่าจะตันแล้วแหละนะ ก็เดี๋ยวจะอัพ Dead Bow Up ต่อไปนะฮะ ก็ผมมีคลิปนะครับ แนะนำการอัพ skill ปีกอยู่ก็ไว้เดี๋ยวผมจะ ลิงก์ไว้ท้ายคลิปนะฮะ ก็ใครอยากจะรู้ว่า ปีกเนี่ยแต่ละอันถ้าอัพเต็มเนี่ยมันจะบวกอะไรบ้างนะครับ เราควรจะเล่นสายไหนดี มีรายละเอียดยังไงบ้างก็เดี๋ยวไว้รอชมคลิปนั้นก็ได้นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นพวกแต้ม merit อันนี้ผมก็เก็บเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อแล้วว่า มายัดมาอะไรได้ก็คิดว่าจะดีกว่าเนี่ย merit point อันนี้ได้ 14 แล้วนะครับ อันนี้ก็อีกแต้มหนึ่งเดี๋ยวก็จะได้ค่าปลดค่าเจาะเกราะช่องแรกแล้วนะครับ เราก็จะได้ เจาะเกราะบวกอีก 5 นะครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตตัวละครนะ ก็ในเดือนถัดๆไปเนี่ยจะอัพอะไรเพิ่มขึ้นมาก็เดี๋ยวไว้จะทำคลิปอัปเดตมาให้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม